สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่ Star ยู เค Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเมียฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วอยากจะมาบอกและอยากจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การที่เป็นเมียฝรั่งนี่ มันโดนคนดูถูกค่อนข้างเยอะนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะคะ ทีนี้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใครที่เป็นเมียฝรั่งหรือว่าใครที่คิดกำลังที่จะเดินทางสายฝอนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ว่าคุณเจอประสบการณ์อะไรบ้างนะคะ วันก่อนนี้สตาร์เคยพูดถึงเรื่อง การที่เมียฝรั่งโดนไล่ออกจากบ้านนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่การที่คนมองหรือว่าคนที่แบบชอบดูถูกนะคะ ว่าเมียฝรั่งเป็นผู้หญิงขายตัวทั้งหมดหรือเปล่านะคะ อันนี้สิ่งที่อยากจะมาบอกเล่า เก้าสิบ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่มองเมียฝรั่งแบบนี้นะคะ อยากให้คุณคิดใหม่นะคะ เมียฝรั่งมีหลายแบบมากๆนะคะ มีทั้ง โอเคอาจบางคนอาจจะมาจากผู้หญิงที่ทำงานบาร์มาก่อน บางคนอาจจะแบบเออได้ทำงานแล้วก็ได้มาอยู่ต่างประเทศหรือว่าได้มาเรียนหนังสือต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเมียฝรั่งที่อีกประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ เมียฝรั่งบางคนอยู่ด้วยความอดทน บางคนอยู่เพราะว่ารักสามีและลูก บางคนอยู่เพราะว่าเหตุจำเป็นต้องอยู่ บางคนอยู่ต่างประเทศเพราะว่าเขาอยู่ณที่ตรงจุดๆนั้นแล้วเขาแฮปปี้มีความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือชีวิตเมียฝรั่งที่อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ตอนนี้เมียฝรั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วหลายคนที่อยู่เมืองไทยอยากจะเดินสายฝอนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเดินสายฝอเรามาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทำให้คุณคงจะได้แบบศึกษาอะไรได้มากขึ้นนะคะ ขั้นแรกเลยคือเวลาถ้าเราจะ ไปอยู่ประเทศไหนก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่อยากเป็นเมียฝรั่ง ที่ต้องทำนะคะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยที่ต้องทำก็คือการที่เราต้องเรียนภาษาประเทศนั้นๆนะคะ หรือว่าการที่เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาได้เข้าใจใน ขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา มันทำให้ชีวิตของเราอยู่ง่ายขึ้น แล้วก็ adapt กับ เรื่องราวต่างๆในประเทศนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับ อี พี นี้สตาร์จะมาขอคุยเรื่องเออเมียฝรั่งไม่ได้เป็นผู้หญิงบาร์ทั้งหมดอย่าเหมารวมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เชื่อไหมว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงไทยอยู่ในต่างแดนนะคะ เขามีความขยันมีความอดทน แล้วก็มีความ แบบมุมานะที่จะมุ่งขึ้นไปสู่หรือว่าก้าวเข้าไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่าพยายามหาสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่แบบว่าเอออยู่ไปก็เหมือนเหมือนเจอคบเพื่อนที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อันนั้นเป็นจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคน ผู้หญิงหลายๆคนอยากมีอะไรที่ดีกว่าที่มันมีอยู่ดีกว่าเมื่อวานทุกๆคนอยากจะทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ ฮัลโหลนะคะ และนี่ก็คือลูกฝรั่งนะคะ ลูกฝรั่งมาขอโชว์หน้าหน่อยได้ไหมคะ มา เร็ว
My name is Aaliyah.
คุณอาริยานั่นแหละค่ะ มาเร็ว มานี่กันมา
No.
Come on please.
No, I want you do it.
Huh?
I want you do it.
You not watch me do it. You come and say hello to. Yeah?
Okay, anyway, my class is done.
You don't need your glasses.
No, I said my class is got done.
Your class is done, so what would you like to do? You need mommy?
No, I'm gonna go draw some book characters.
Okay, come and say hello for two seconds and say
Hello!
<laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอเค
You're welcome.
นี่นะคะก็คือวิธีการ <laughs> เราก็พูดไปก็จะมีคนมากวนนะคะ นี่คือลูกฝรั่งที่ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่ที่ให้ที่แบบชอบออกกล้องออกสื่อนะคะ หลายๆคนแล้วก็เชื่อว่าเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะ ชอบแบบออกมาทำคลิปอย่างสตาร์ก็หนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เป็นเมียฝรั่งแล้วก็มีสามีมานั่งอยู่ใกล้ๆมามีความมีส่วนร่วมในการทำคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่ามันก็เป็นเฉพาะบางคนนะคะ ส่วนฝรั่งบางคนก็จะรักความเป็นส่วนตัวมากๆ โดยที่ไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรอยากมีชีวิตที่อยู่แบบเรียบๆง่ายๆในชีวิตประจำวันของเขาอะนะคะ แต่บังเอิญว่าเราเห็นหลายๆคนบางครั้งเราก็อิจฉาเหมือนกันเนาะ เออ มีแบบเป็นเป็นเมียฝรั่งที่ทำคลิป YouTube แล้วก็เออมีสามีมาเมาท์มอยโน่นนี่นั่นนะคะ อันเนี้ยก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ สไตล์อยากจะบอกว่านี่คือวิถีชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปอื่นๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเรื่องอะไรนะคะ อยากให้สตาร์แชร์เรื่องอะไรออกไปนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าสตาร์จะทำคลิปออกมาเผื่อว่าจะเป็นความรู้หรือว่าเป็นประโยชน์นะคะ เล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งนะคะ ในฐานะที่เป็นเมียฝรั่งอยากจะมี อยากอยากจะมีอะไรให้ถ้าช่วยอะไรได้ ถือว่าเป็นเมียฝรั่งรุ่นพี่อยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าถ้าอะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเดินตามเรามาเส้นทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากที่จะเอามาแชร์มาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยววันหลังสตาร์มีคอนเทนต์เยอะมากนะคะสตาร์อยากจะพูดแล้วก็มีผู้ชายที่อยากจะได้เมียฝรั่งด้วยนะคะพอดีสตาร์มีเพื่อนอยู่สองสามคนที่เป็นผู้ชายไทยแล้วก็มีสามีเออไม่ใช่มีสามีมีภรรยาเป็นคนอังกฤษนะคะ แล้วก็มีภรรยาเป็นคน ชาวยุโรปอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามาแชร์มาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้ Star uk Podcast ก็ต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะก่อนอื่นก็ขอทิ้งท้ายไว้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากจะฟังเรื่องเล่าจาก Star ต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ Thank you very much for watching and listening to Star uk Podcast. Thank you for today. Bye bye. ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star uk Podcast นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปแล้ววิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ